เข้าไปส่องหม่องสามรอบละ มันสามรอบแล้ว เข้าไปส่อง สามเที่ยวเข้าไปเลย แม่น นี่เด้รถก็ได้ หมดหลายปานใดช็อปนะ ฮะ?
หมด 1,000 ปลาย
หมด 1,000 กว่าบาทเอง
ข้อยหมด 100 ปลาย
ข้อยได้ซื้อหน่อยๆ หนึ่ง
ข้อยบ่ได้ซื้อหยังหลาย
ซื้อน้ำปลา
ข้อยยังสิมาอีกอยู่มื้ออื่น มีคนโทรหาให้ข้อยมา
ซื้อน้ำปลากับขนมเมื่อยกว่า หมด 200 200 ปลาย
ซื้อฝากไผ
ฝากแล้ว ฝากลูกฝากหลาน ได้ลูกได้หลานอยู่จะได้สบาย
บ่ได้เมื่อยบ่
พอแล้วซื้อ
เมื่อย เจ็บ
สบายดี สวัสดีครับ มาฮอดแล้วเนาะพี่น้อง มาฮอดมุกก็เลยมาแวะห้างโลตัส
เออ เด้ เขาซื้ออันนั้น
พาลูกค้ามาแวะห้างโลตัส บ่าวคร ออนทัวร์กันดีเนาะ
ซื้อแต่ขนม
แล้วมักนี่นี่
กับหมักยังเบา
ซื้อนมนะ
เบาขึ้นมา
พี่น้อง
หมักยังซื้อเพื่อว่า
ด่านเพิ่นปิดก็ประมาณ 4 ทุ่มพุ้นล่ะ พี่น้องเอ้ย ทักทายกันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝั่งลาวฝั่งไทยเด้อ
นมใส่บาตร
นมใส่บาตรบ่ค่อยมี
สองถุงนะ
เอาไผเด้เนาะ ไปนั่งเป็นหมู่ในรถเมือส่งเจ้านี่
แม่
สตาร์ทรถไว้ก่อนพี่น้อง มันฮ้อน ไป ห้องน้ำในห้างอันนี้มีอยู่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เหมาหลายอีหลี
ว่าสิบ่ซื้อ ไอ้ฮ้อนเลย
พี่น้องมาจากฝั่งลาวเนาะครับพี่น้อง พาเพิ่นไปวัดป่า วัดป่าหนองตาลอยู่อุดร หาก็มาฮอดประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ ชั่วโมงกว่านี่แหละ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมไลฟ์สดช่องบ่าวคร ออนทัวร์นะครับ บริการผู้โดยสารออนทัวร์ทั่วไทยนะครับ ภาคอีสานนะครับ พระอาจารย์เพิ่นได้หยังเนาะ พระอาจารย์ได้หยังพระอาจารย์ <laughs> สิได้มาอันมุกอีกมื้อนี่ ลูกค้าโทรบอกแล้ว พาพระอาจารย์เพิ่นไปวัดหนองตาลมา ระยะทางก็ โอ้ย ไกลพี่น้องเอ้ย ไปกับรถบ่าวคร ออนทัวร์ เข้าห้องน้ำ
ผมว่าไทยบ่ได้ไลฟ์สด
ถ่ายยูทูบเล่นให้พี่น้องเพิ่นได้เบิ่ง น้องฝั่งไทย สบายดี สวัสดีครับ FC ทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาชมไลฟ์สดช่องยูทูบบ่าวคร ออนทัวร์นะครับ นี้จะเป็นห้างโลตัสอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมไลฟ์สดช่องบ่าวคร ออนทัวร์นะครับ สายด่วนออนทัวร์ระหว่างประเทศ สะพานมิตรภาพ 2 มุกดาหาร สะหวันนะเขตนะครับ รถก็ไม่ใหญ่ รถเก๋ง จักเห็นแล้วหยัง จักเราไปซื้อหยัง ไปห้องน้ำบ่ แม่น ห้องน้ำอยู่ในห้าง บ่มี มีแต่เข้าห้างอย่างเดียว ทักทายกับบ่าวคอนนะครับ คอนอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้ครับ ต้องพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับ เพราะเรียนมาสูงเกิน แต่ว่า มีความสามารถเฉพาะตัว ขับรถเก่งอยู่ฝั่งไทยนะครับ บริการลูกค้าทุกระดับประทับใจนะครับ พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทย ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ นี่จะเป็นลานจอดรถนะครับ ออนทัวร์ขออนุญาตปิดการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน พบกันในไลฟ์สดครั้งต่อไปนะครับ พรุ่งนี้ยังจะมารับลูกค้าอยู่ที่ฝั่งมุกดาหารอยู่ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับ